พี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม อันนี้ก็เป็นบอนไซต้นกระถินนี่พี่น้องนะนี่ นี่ เพาะเมล็ดเองกับมือครับพี่น้อง อันนี้คือต้นกระถินครับพี่น้อง นี่ เขาลวดแล้วหันนี่พี่น้องนี่ ที่ผมเอ่อใส่ขวดพลาสติกเป็นกระถางกะ เพราะว่าขวดพลาสติก สามารถเฮ็ดให้ ต้นไม้เฮารากยาวพี่น้องเด้อ นี่เพราะขวดพลาสติกมีความยาวครับผมนี่ ผู้ใดได้รากยาวๆพี่น้องนี่ ปลูกใส่ขวดพลาสติกที่เหลือใส่พี่น้อง นี่ไผมักเอ่อต้นไม้ ทรงรากโยง นี่ รับรองรากยาวครับผมนี่ ต้นกระถิน นี่ เกิดแน่นอนพี่น้องต้นนี้เกิดแน่นอนนี่ รากสมบูรณ์ขนาดเลย ผมรื้อรากมึงแล้ว นี่ ผมก็จะเอารากประมาณนี้ครับพี่น้องความยาวนี่ประมาณนี้แหละนี่ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกัน กับบอนไซต้นกระถินเฮา นี่ ก็จบคลิปลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อกับบอนไซต้นกระถินขอบคุณการติดตามและรับชมช่องอ้นศิลปะครับผมขอบคุณมากๆครับพี่น้องสวัสดีครับ